ช่วงแรกๆ ช่วงแรกๆเลยจริงๆ เรายังไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ เราไปซื้อระบบพวกระบบ POS ต่างๆ ในร้านเนี้ยค่ะ มาถึงมันก็มีจุดรั่วเยอะ พวกโปรแกรมที่เวลามีการสั่งอาหาร เก็บบิล เก็บเงินลูกค้าพวกนี้ค่ะ มันก็เกิดการโกงขึ้นได้ง่าย ซื้อมาถูกแต่ถูกโกงไปอีกหลายพันหลายหมื่นเท่าค่ะ <laughs> Kaizen ของเรานะคะจะมี สอง สาขา มีราชเทวีแล้วก็อารีค่ะ ที่ร้านจะเสิร์ฟเป็นพวก Sushi ซาชิมิ โรลฟิวชั่น มีชาบู แล้วก็สเต็กต่างๆนะคะ ร้านจะเปิดมาประมาณ เก้า ปีกว่าๆแล้วค่ะ ช่วงแรกๆ เรายังไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ มาถึงมันก็มีจุดรั่วเยอะ ก็เกิดการโกงขึ้น หลังจากที่เราเปลี่ยนระบบ POS ตอนนั้นเรียบร้อยแล้วเนี่ย แล้วเราก็มารู้จักกับ Choco โดยที่ทาง Choco เนี่ยมาเสนอเราพอดี ซึ่งตอนนั้นน่ะตัวเฟิร์นเองกำลังมองหาสิ่งนี้อยู่พอดีว่าแบบเออเราอยากแบบเราอยากทำสมาชิกให้กับลูกค้า แล้วสมัยนั้น Choco ก็มาเป็นเจ้าแรกๆเนาะ
ความจริง Kaizen เป็นเคสที่ดีครับ เพราะว่าไม้เป็นคนเข้าไปเจอลูกค้าเองตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มเลยนะครับ ก็คุยกับทางพี่เจ้าของร้านเนี่ยแหละครับว่าเออทำยังไงให้ลูกค้าเองกลับมาที่ร้านบ่อยๆ ก็ใช้เรื่องแต้มเรื่อง loyalty program เนี่ยครับมาทำให้แบรนด์กับลูกค้าเนี่ย connect กันมากขึ้นนะครับอันนี้ก็จะช่วยตั้งแต่การลงระบบให้การเข้าไป training การดู loyalty program ให้ทั้งหมดเลยนะครับก็ตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำเลย จริงๆ โจทย์ที่เขาอาจจะ challenge หน่อยในช่วงแรกๆนี่คือการที่เขาเริ่มขยายหลายสาขา เขาอยากรู้ movement ของกลุ่มลูกค้าเขาว่าลูกค้าเขาเนี่ยไปใช้บริการแต่ละสาขาเนี่ยเป็นจำนวนเท่าไหร่ รับประทานอาหารอะไรบ้างอะไรพวกนี้ครับ ก็ถ้าหลักๆเลยก็คือเราช่วยในการ retain ลูกค้าให้กลับมาใช้บริการที่ Kaizen บ่อยๆครับเอ่อครับก็ตัว ChocoCRM นะครับหลักๆจะมีอยู่สาม service หลักๆนะครับจริงๆ บริการของเราเนี่ยจะมีทั้งซอฟต์แวร์แล้วก็ service นะครับตัวแรกก็จะเรียกว่า Customer Relationship Management มีเรื่อง Loyalty Program การทำสะสมแต้ม การทำ privilege อะไรต่างๆนะครับ service ที่ สอง จะเรียกว่าตัว Customer Data Platform หลักๆ มันเอาไว้ใช้ทำเรื่องการแบ่งกลุ่มลูกค้านะครับหรือว่าการทำ segmentation นะครับแล้วก็ตัวที่ สาม จะเป็นตัว Digital Marketing Service หรือว่า Media Ad ต่างๆ ก็ทำ Ad ต่างๆ ให้กับลูกค้า SME แล้วก็ Corporate ปัจจุบันก็มีลูกค้าประมาณ สองพัน รายนะครับ ก็ตัว ChocoCRM ครับซอฟต์แวร์ทุกตัวเลยก็คือ host อยู่บน Azure นะครับหลักๆ ก็คือมี สาม เหตุผลเนะว่าทำไมเราถึงเลือกตัว Azure ครับตัวแรกก็คือตัว Tech Stack เราเนี่ยใช้ล้อโครงสร้างอะครับมันมันง่ายกับ Dev นะครับในการทำงานเหตุผลข้อที่สองเนี่ยคือตัว Azure เนี่ยมี service ที่ค่อนข้างหลากหลาย อย่างตัวหนึ่งที่เราใช้เลยก็คือจะเป็นตัว Adaptive Recommendation นะครับมันเอาไว้เหมือน recommend นะครับในการทำ database แล้วก็เรื่องที่สามเนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ security ที่ทาง Azure เนี่ยอยู่ในระดับ global อยู่แล้วนะครับก็ทำให้สามเหตุผลเนี่ยครับก็คือเป็นเหตุผลหลักๆที่ทำให้เราเลือกตัว Azure ครับ
ตอนนี้ที่ร้านนะคะก็ใช้ ChocoCRM มาประมาณ ห้า ปีได้แล้วค่ะ นอกจากตัวร้านเองนะคะ ตัวร้านอาหารในธุรกิจเนี่ยจำเป็นจะต้องมีทั้งคุณภาพและมาตรฐานเพื่อที่จะดึงดูดลูกค้าให้อยู่กับเรานานๆ แล้วก็ดึงดูดลูกค้าใหม่ๆด้วยเนี่ย Choco ก็ยังมาช่วยให้เราเนี่ยมี การเติบโตทางด้านยอดขายเพิ่มมากขึ้นด้วย เป็นระบบที่เอาไว้สะสมแต้ม ไว้แลกรางวัลนะคะ ซึ่งระบบตัวนี้มันทำให้เกิดความสมดุลด้วยว่าแบบเขาอุดหนุนเราเยอะ เราก็อยากจะคืนอะไรให้เขากลับไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ